ก็โอเคครับคนดูแล้วอยู่กับ Free Fire Max ครับวันนี้เรามีสปอนเซอร์มาด้วยนะครับผมเป็น XM Trader นั่นเองครับสำหรับใครอยากเป็นวัยรุ่นเทรดเดอร์หรือว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมสามารถกดลิงก์ผมได้เลยข้างล่างคุณจะได้รับโบนัส50 ดอลแล้วคุณทำกำไรจากโบนัสเนี้ยได้เท่าไหร่คุณสามารถถอนได้เลยเท่านั้นนะครับผม โอเคคลิปนี้ใครอยากเข้า Discord ข้างล่างมีเข้าได้นะครับผมมาพูดคุยผู้เล่นพูดคุยเล่นกันได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ solo rank C4 rank diamond เราคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้เงินแล้วกันนะครับผม การใช้เงินนะคลิปนี้การซื้อของอย่างปืนอย่างอะไรเงี้ยซื้อยังไงให้คุ้มแล้วกันนะครับผม การซื้อปืนของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะผมแล้วแต่คนชอบนะครับผมอย่างเริ่มเกมมาเนี่ยบางคนก็จะซื้อปืนลูดหรือว่าปืนพกคู่นะครับผมแต่ผมจะ M500 แล้วกันเพราะว่าพอบางคนสายลากหัวไงผมลากหัวนะครับผมสายลากหัวเนาะ ผมก็ต้อง ซื้อปืนนี้เป็นธรรมดานะครับผมโดนไม่โดนอีกเรื่องนะครับผม โดนไม่โดนอีกเรื่องนะ กลาง2ตัวนะครับผม ลูดไปก่อน ลูดไปก่อนโดนไม่โดนอีกเรื่องลูดไปก่อน ลูดไปก่อนครับโดนไม่โดนอีกเรื่อง ได้ไม่ได้ เพื่อนเราสอยหมดเลยวะ โอเคได้ตัวก็ยังดี ยังไงดี ไปรุ่นลากหัวครับ โอ้โหโดนหัวผม โดนหัวผมก่อนเฮ้ยทำไมทีมนู้นเหลือเยอะจังอะ ผมเห็นมันล่วงไปหลายคนแล้วไม่ใช่หรอเอ้าแพ้เฉย <laughs> ย้อยหยับเลยยิงหัวไม่เดิน เมื่อกี้นึกว่าจะลูดโดนนะแบบเซ็งเลยไม่โดนได้ไงวะ โอเคผมจะเล่นเป็น MCA1 นะเป็นปืนที่ถูก ปืนไหนที่มันอัพได้ครับผมแนะนำให้ซื้อเพราะว่ามันเป็นปืนที่ถูกในช่วงต้นเกมและสามารถอัพเลเวลปืนได้ เนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นปืนดี นะครับผมไม่ต้องเสียตังค์หลายๆรอบนะ แต่ถ้าใครตายอ่ะผมแนะนำให้ซื้อปืนพวกกอซ่าพวกอะไรงี้ไปเลยดีกว่า แต่ถ้าไม่ตายให้แนะนำให้อัพไปเลยอัพ skill อัพ โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ โคตรเจ็บบอกได้เลยว่าโคตรเจ็บ เจ็บจัดนะบอกเลย เพื่อนเราล่วงไปแล้ว1ตัว เจ็บจัดอะบอกเลย บนบ้านตัวหนึ่ง ตรงเบอร์3เต็มคาราเบล ตรงเบอร์3เต็มคาราเบล โอ้โหเบอร์3ล่วงไปแล้วโดนไปซะเต็มคาราเบลเลย โอเคตรงนู้นหนึ่งตัวนะ หัวแตก ล่วงหนึ่ง ยังไงดีวัยรุ่น ออกมาไหม ออกมาไหม ออกมาไหมเล่นมุมตึกก็ได้ ออกมาไหม ออกมาหรือเปล่า ออกมาไหม เชิงอยู่หรือเปล่า เหมือนเขาจะมีลูกซองเลยนะ เล่นระยะแล้วกันเดินวิ่งออกมากัน โอ้โหเขามีลูกซองผมยิงไม่โดน โคตรเซ็งเลยอ่ะ ถ้าไม่มีลูกซองนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบบอกเลย โอ้มีลูกซองได้ไงอ่ะ MP5 แล้วกันผมจะเล่นเป็นปืนรูดแล้วกันนะผม โอ้โหแพ้ก็ไม่เป็นไรโอเค แพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเกมนี้เรามาพูดถึงการซื้อปืนนะครับผม แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เราจะเอาให้ชนะ <laughs> ผมแค้นมากเลยเมื่อกี้ ถ้าเขาไม่มีลูกซองนะโห หวานจ้าบอ่ะบอกเลย โอเค เพื่อนเขาใช้ skill วิ่งเร็วนะ ดันเลยครับดันเลยครับ แต่เราเอาหน้าไปถูลูกซองนะถ้าเอาหน้าถูลูกซองในร่วงนะบอกก่อน มีตัวไหม โล่งครับ รู้สึกว่าเขาจะไปขวากันซะส่วนใหญ่นะ ลูกซองด้วยนะ ลูกซองอยู่ขวานะเมื่อกี้ อยู่ไหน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  โคตรเจ็บตั้ง ice wall ไปก่อนครับหนึ่ง step ตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step ร่วงครับ โอ้ยลูกซองอีกแล้วสวยเพื่อน โอ้โหลูกซองจ้องจะล่อเราอยู่นะครับเมื่อกี้ เขาจ้องจะเล่นเซตย่อซีหมอสองห่อใส่ไข่ใส่ผมด้วยวะลูกซองเมื่อกี้อะ ไอตัวลูกซองนี่หลายรอบละหนี โอเค M4 N1 ไปก่อนครับ หมวกมา ไอวอลหนึ่งลูกพอ ประมาณนี้พอได้ถูๆไถๆโอ้เมื่อกี้โดนเซตย่อซีหมอสองห่อใส่ไข่แล้วเมื่อกี้เกือบตุย อัพ M4 มาหนึ่งขั้นนะครับผม เพราะว่าปืนมันอาจจะยิงเกาะไม่ค่อยเข้านะ M4 ต้องอัพมาก่อน เล่นข้างนอกด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเรื่องนี้อาจจะได้เปรียบระยะนะแต่ว่าจะเสียเปรียบตอนเขาดันมา มีตัวไหมฝั่งนี้ เงียบนะเงียบเงียบ เฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะ เฮ้ยเซตยอซีหมอสองห่อใส่ไข่ ซาดเลยครับ จังหวะนี้เราต้องซาด รี ไอซ์วอล โอ้โห ล่วงว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะไม่สู้กับลูกซองไม่ไหวจริง ปืนรุดโอ้โห เกินไปว่ะ ผมเล่นระยะได้นะแต่เพื่อนเราไถเข้าไปไม่ตายเลยกอซ่าแล้วกันนะต้องกอซ่าละ นัดละ30กอซ่านัดละ30น่าจะไหวอยู่ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงลูกซองระยะขนาดนี้ผมสู้ไม่ไหวผมระยะชาร์จกระจอกมากบอกเลย ระยะกลางพอถูๆไถๆได้อยู่
เนี่ย
จ๋า
จริงๆมันทุเรียนไม่แสลงนะ
เอ๊ะ ไหนวะไหนวะ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย กอซ่ากอซ่ากอซ่าเพื่อหวังผล เป็นไงกอซ่าผม มาเรื่องวะล่ะ กอซ่ากอซ่า กอซ่ามา กอซ่ามาบอกแล้วกอซ่ามันมา ระยะกลางกอซ่าหวังผลบอกเลย มีอีกไหม กอซ่ามันมาหวังผลระยะนี้ กินนิ่มบอกเลย ปืนชาร์จเท่าไหร่แล้วกัน เรียบร้อยตุย ยอมตุยครับอุ้ยผมเอาปืนอื่นมาทำไม โอ้โหพลาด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 กอซ่าผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเอาปืนอะไรมาเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นปืนเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไร ผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นเป็นแต่ปืนแบบอย่างเงี้ย กอซ่าผมกำลังตึงเลยอ่ะโอ้โห ไปเวตึงซะแล้วไง ทำไม โอ้โหเจ็บอ่ะ60 70 60 70อ่ะเมื่อกี้ สองนัดประมาณ60โหเจ็บ โหเจ็บ สาดเลยละกัน เฮ็ดยอซีมอสองหอใส่ไข่ โหเจ็บ โหเจ็บอ่ะเพื่อน เพื่อนบอกโหเจ็บ เพื่อนเขาออกเหรอ น่าจะออกคนหนึ่ง บอกเลยว่าโคตรเจ็บ มันจะมีตัวลูกซองเก่งๆตัวหนึ่ง ทีมนู้นอะ บอกได้คำเลยว่าโคตรเจ็บ บอกได้คำเดียวว่าโคตรเจ็บ แล้วไปเวตึงแล้วไง แล้วไปเวตึง โคตรเจ็บ โคตรเจ็บโอ้โหมาแล้วเพื่อนโอ้โหแล้วมาเวตึงไง โคตรเจ็บอะ แล้วไปเวตึงก็แล้วสอดนี่ มาเวตึงก็แล้ว โอ้โห ตึงเปีย ตาหวังผลตาสุดท้าย ซองซึงอะไรก็ไม่รู้ละ ตอนนี้ ไปเวหวังผลแล้วไง หวังจ้าบอกเลยหวังจ้า เล่นบนเลยแล้วกัน ว่าเล่นบนเลยละกัน เฮ้ย โอ้โหไม่ได้กิน ช็อตนี่ ช็อตนี่เซ็ตยอซีมอซองหอไซไค เข้าไป15เรื่องหนึ่ง เพื่อนเราล่วงวะ โอ้โคตรเจ็บบอกเลยว่าโคตรเจ็บ เฮ้ยเพื่อนไม่ดีละ ทำไมพวกแกทำกันอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยจะชนะอยู่แล้วเฮ้ย ไปโยนกันเฉยเลยโอ้ชีวิต ออมแล้วกัน โอ้โหแล้วไปเวตึงแล้วไง แล้วจังหวะนี้ต้องงัด มาดิ ไม่ลงกูก็ต้องลงอ่ะเอาสักทาง วัยรุ่น Easy bro บอกไปว่าใครแบกนี่แล้วไปเวตึงแล้วไง แล้วไปเวตึงแล้ว
I see everything.
เรียบร้อยเลยครับชนะแบบใสสะอาด Diamond 2โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ